วันนี้เมนูต้มยำไก่โครงไก่กับเนื้อไก่ปนกัน ลวกไก่ก่อนแล้วค่อยเอามาต้ม ลวกน้ำทิ้งไปก่อนหนึ่งน้ำ ต้มยำไก่ใส่น้ำปลาร้า อร่อยค่ะ หอมมากเลย ต้มยำไก่ใส่น้ำปลาร้าค่ะ หอมอร่อยค่ะวันนี้หน้าผักชีใส่ผักชีเยอะๆเลยค่ะ เตรียมผัดสามเกลอค่ะ จะทำพะโล้โบราณค่ะ ใส่แค่สามเกลออย่างเดียวค่ะ นี่จ้าเคี่ยวน้ำตาลให้เป็นสีคาราเมล นี่ค่ะพะโล้โบราณค่ะ ใส่สามเกลืออย่างเดียวค่ะ อันนี้เติมน้ำลงไปเคี่ยวยัง ไม่เดือด เพิ่งจะใส่น้ำ นี่ค่ะกำลังเคี่ยวค่ะพะโล้โบราณค่ะ สีสันน่ากินนะคะ ฟันกบเลย